วิดีโอนี้ได้รวบรวมอารมณ์ความรู้สึกในสนามกอล์ฟที่นักกอล์ฟเท่านั้นถึงจะเข้าใจ ช็อต tee off ที่เราสวิงได้อย่างเต็มที่โดน Impact เต็มๆ แต่ลูกลอยเลี้ยวเป็นกล้วย ค่อยๆ ตกลงน้ำเป็นภาพที่เห็นแล้วบาดตาอย่างยิ่ง ลูกสวิงน็อกหัวลูกได้ระยะ2ก้าวขมขื่นครับ วันที่ตีไม่ดีแล้วยังมีแคดดี้ที่ตีกอล์ฟไม่เป็นมาสอนอีก
ช้าๆนะคะหน้านิ่งๆ
peak จริงๆ
กดหน้าไว้นะคะ
tee off ออกไปทั้งไกลและตรง อยู่กลางแฟร์เวย์แน่ๆ แต่เดินไปหาลูกไม่เจอ นี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำโถไอ้สัตว์ สุดยอดนักกอล์ฟอุปกรณ์ดีเด่น ที่โมไม้มาอย่างจัดเต็มด้วยเทคโนโลยีหัวและก้านล่าสุด แต่ drive ออกไปได้ระยะเท่าอาแปะ ที่ใช้หัวไม้เก่าๆ วงสวิงแก่ๆ เจ็บปวดครับเจ็บปวด นักกอล์ฟเสื้อแดงคนนี้จำเขาไว้ให้ดี มาดูครับว่าเขาตีได้ไกลสักเท่าไหร่นะครับ โอ้โห300 จะถึง 400ไหมครับ 402 หลา ส่วนคนนี้คือเพื่อนร่วมก๊วนของเขา มาดู routine ในการตีของเขานะครับ เป็นยังไง ค่อนข้างเป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบ นั่นโยนดูทิศทางลม จะเข้า routine อ่ะยังครับ ขอดูทิศทางลมอีกที แน่นอนละคราวนี้จะเข้าตีละ เอ้ย โอ้โห ยังมีอะไรอยู่ที่พื้น เอาละครับ เข้าไป approach จะตีแล้วสวิงลม เดินออกมาอีก ไป ขอสวิงลมอีกทีนะ สองที อีกทีไหม สามที สี่ที เอาละครับ รอบนี้เขาจะตีจริงแล้วนะฮะ 1 2 3ไปแล้วครับ และนี่คือผลของการลุ้น routine ของเพื่อน หลังลูกซะงั้น เซ็งจัด เห็นเพื่อนหลังลูกไปแล้ว คนนี้ แชงโชว์ไปเลย ข้ามน้ำไปอีกฝั่ง สบายใจ drive มาไกลมากอยู่กลางแฟร์เวย์ตี2 on ลุ้นลอยไปขึ้นกรีน ถึงไหม ถึงกรีน เด้งตกน้ำสาด เพื่อนร่วมก๊วนผลงานแย่ เราต้องไม่เป็นอย่างนั้น pitch ขึ้นกรีน มาลุ้นกัน ผลจะเป็นยังไง ตกน้ำซะงั้นโถ oh my god ต้องมา drop อีกรอบหนึ่ง pitch ปั๊บขึ้นกรีนไปโดนตลิ่งตกน้ำอีกรอบ โอ้นักกอล์ฟเสื้อแดงตีไกลจำได้ไหม pitch ขึ้นกรีนจากหน้ากรีน ปั๊บไปลุ้น eagle กัน putt eagle แล้วนะครับปู๊ โอ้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 สั้นครับ เอาสามพัดพาไป พี่พื้นมันแฉะนะ เอาเจอเมาส์เวชเข้าไป เฮ้ยเบาๆเบาๆมันกำลังจะตี อุ๊ย มึงจะร้องทำไมตอนกูกำลังสวิง พ่อกูตาย แล้วมึงมาบอกอะไรกูเนี่ย ช็อตนี้ข้างธงแน่ๆ เอ้ยกวนหลัง ขอบคุณ
ไอ้สัส
ลูกนี้บัมเนินไปข้างธงชึก สัตว์เอ้ยแม่งเอ้ย ลูกนี้ขอชิปไปใกล้ๆพัดพาชึก โอ้ย แม่งถอยกลับมาที่เดิมอีกโอ้ย อะไรของมึงเนี่ย ลูกนี้ธงหน้ากรีนอย่างไวพัดดีกว่า เข้าไปแล้วแล้วหยุดหยุดหยุด เอ้ยหยุด เอา แม่งเอ้ย ตกกรีนยังไม่พอตกน้ำเลย มุมนี้มีช่อง พิชดีๆเข้าไปอ่อนแน่ อ่อนแน่ตกทรายซะงั้นไข่ดาวอีกต่างหาก ระเบิดตูม แม่งขึ้นไปได้แค่เนี้ย ชิปเข้าไปใกล้ธงไป ไหลยาวไปแล้วกูจะพัดเก็บได้ไหมเนี่ย ลูกนี้จุดตกน้อยเอาไปบนกรีนพอจุ๊บ สั้นซะ รับก็ยาวซะเหลือเกิน เปิดใบสับชก ไปได้แค่เนี้ย โอ้ยอะไรของมึงเนี่ย มา ขออีกช็อต จึก วันนี้จะถึงไหมเนี่ยหลุมอะ เฮ้ย เหนื่อยเหลือเกิน ขอพัดแล้วกัน โปก โอ้ย ลูกแก้ไขข้างธงปัง ล่วงเป็นกิ่งเลย ลูกแค่นี้เราต้องทำได้ ฉากแถดแถดอยู่แถวนี้เนี่ยแหละ เฮ้ย หนักกว่าเดิมอีก มีช่องมันมีช่องอยู่ถ้ามีช่องเราก็ไปได้โจ๊ะ ไปไหนแล้วเนี่ยอยู่ข้างกอนี้เองตีได้ โอ้โหลึกกว่าเดิมอีก ลูกระเบิดซ้ายลูกขนม ชัวแฉงเข้าคอ ระเบิดซ้ายลูกนี้ลูกถนัด ซ้ายหนึ่งเรียกซ้ายสอง โอ้ my god ระเบิดไปขอข้างธงชัว สั้นอีกตามฟอร์มระเบิดซ้ายมันจะยากอะไรดูชัว อยู่ในหลุมเดิมขออีกทีขออีกทีแก้ตัว โบะ ไม่รอดว่ะ อีกทีอีกที คราวนี้ข้างธงแน่นอน โชะ โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน ลูกนี้ระเบิดสายยืนยากน้อยแต่เราทำได้เราทำได้ไปนู่น ข้างกรีนจะโอ้โหดีนะไม่ตกน้ำ มา อีกลูกหนึ่ง ชัว นั่นท็อปตกน้ำไปเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ลูกนี้ไม่ยากมึงทำได้ เฮ้ยเฮ้ยเปิดใบเหล็กน้อย บอกให้เปิดใบเหล็กหน่อย อีกที จัด โอ้โหสติไม่อยู่แล้วโป๊กยังไม่ขึ้นอีก ขออีกที กูไม่ไหวแล้ว สายปากปฏิบัติ ไม่พอโอ้โหเลียหลุมขึ้นมาอีกขอเก็บนะครับเอ้าไม่ลงอีกอะไรเนี่ยต้องถึงหลุมเท่านั้นถึงจะลง มันหนักไปไหมเนี่ย ทางขึ้นต้องให้เลยเนินขึ้นไปนะโป๊กขึ้นไปแล้วน้ำหนักดีน้ำหนักดีแต่ไม่พอ ถอยกลับมาโอ้โหไกลกว่าเดิมอีกพ่อเอ้ยอะไรเนี่ย ขอแค่เกาะหลุมพอ น้ำหนักดีเอาแต่ลายน้อยไป เฮ้ยไหลเรื่อยเลยวะเฮ้ย ไหลไปไหนครับพอหยุดหยุด เฮ้ยเอ้ยไม่ต้องไปแล้วพอแล้วได้โปรดขอร้อง เอ้ยจะตกไปไหน ตรงนี้เบอร์ดี้เบอร์ดี้โอ้ยเฮ้ยให้ลายน้อยไป เฮ้ยอะไรเนี่ยชักหงุดหงิดแล้วนะไม่ได้เบอร์ดี้มาหลายหลุมแล้ว โอ้ my god เฮ้ย สติไม่อยู่แล้วประสาทไปละเขี่ยเล่นซะละ เฮ้ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อย ยังไม่ลงอีก โอ้ยสมองไปหมดละ เฮ้ย ทำไมกอล์ฟมันยากขนาดนี้โถไอ้เวนเอ้ย ไอ้สัตว์